มีใครเบื่อ deck ที่รำเยอะๆบ้างไหมครับ คอนเทนต์ของเราในวันนี้เรามาสร้าง deck ที่ต้าน deck ที่รำเยอะๆกัน อย่างที่เห็นนะครับ monster แม่งมีโคตรจะน้อยนะ ใน deck นี้ หลักๆเลยเราจะใช้มิมิคิงนะทำลายฝั่งตรงข้าม แล้วก็ใช้มิมิคิงนี่แหละที่เป็นตัวโต้กลับตีกลับไป แต่ว่าจะต้องมีอโรมาจาคอยยืนค้ำนะ และขาดไม่ได้นะครับ Stun Ray คือกระเบนของเราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะถูกทำลายจากการ battle ได้นะ นั่นหมายความว่ามันจะยืนอยู่ช่วยเรานะ และแถมบวกกับพลังพิเศษเนี่ย มันจะทำให้เราได้ life point เขาอีก 200 นะ ส่วนการ์ดกับดักนะครับ ที่บวกกับพลังพิเศษของเราเนี่ย จะลบ life point เขาไป 200 เรื่อยๆ นะ Floodgate Trap Hole ทุกครั้งที่มีการรำแล้วปล่อย monster ลงมา เราเปิดแล้วให้เขาคว่ำไว้อยู่ตลอดนะ สล็อตเขาจะได้เต็มนะ การ์ดโฮอีกใบหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้คือ Bottomless Trap Hole คือถ้า monster พลังโจมตีเกิน1,500ลงมาเนี่ย เราเปิดแล้วก็คือทำลายเขาออกไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับ Evocation Dive เนี่ยก็คือ Return Monster กลับขึ้นมือ ตัวนี้ก็สำคัญมาก ๆ เวลามอนตัวใหญ่ ๆ ลงมา พลังโจมตีสูงลงมาก็คือเด้งกลับขึ้นมือขึ้นไปนะ เวลาไม่ไหวจริง ๆ ก็คือเอา Crackdown ครับ ดึง monster เขามาอยู่ฝั่งเรา แม้จะโจมตีไม่ได้แต่ก็ดีกว่าให้เขาลงมาแล้วทำอะไรสะดวกสะดวกนะ Karma Cut ครับขาดไม่ได้นะ เอาไว้แบนการ์ดนะครับ เวลาเราสู้ไม่ไหวนะ ต้องยอมทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะ สุดๆ กับที่ขาดไม่ได้นะ Magic Jammer เมื่อมีเอฟเฟกอะไรจากการ์ดเวทมนต์นะ หรือการ์ดกับดักตัวนี้แก้ได้หมดนะ สุดท้ายเห็นได้ว่า monster เราเนี่ย ไม่สามารถไปตีเขาให้ชนะได้โดยง่ายนะ Monster Reborn ครับ คือเอา monster ศัตรูนั่นแหละมาเป็นฝั่งเรา และนี่คือ deck ที่สร้างมาเพื่อ anti การรำนะ ส่วนเล่นแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันฮะ จัด deck แล้วมาลุยกันต่อนะ เราอยู่ใน KC ครับเพื่อตามหาเพชรเช่นเดิมนะ แต่แน่นอนในนี้คือเอามาลองได้นะครับ คือคนเล่นการ์ดรำเนี่ยเยอะมากๆ มาดูกันฮะฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเขาชนะเราเนี่ยเขาจะชนะ
간다.
เป็นครั้งที่ 10 ติดต่อกันนะ
난 세 상의 킹이 될 것이다.
ดูการ์ดบนมือครับ
킹으로서 세 상을 도 전 할 것이 다.
เราเป็นฝั่งเริ่มก่อนนะการ์ดบนมือเรามีกับดัก
Duel.
4 ใบนะ ประกอบไปด้วย
간다.
Floodgate Trap Hole นะ 2 ใบ
내가 할 차례다. 카드를 뒤집어 놓겠 다.
แต่ว่าเราลง
카드를 뒤집어 놓겠 다.
กระเบนของเราไปก่อนนะฮะ ตามด้วย Floodgate Trap Hole อีก
내 다. Draw.
2 ใบนะ
몬 스터를 엎어놓지. 카드를 엎어 놓지.
นั่นหมายความว่าถ้าเราลง Legacy of Yata Garasu ลงก่อนไปเนี่ย
카드 배틀이 다. 똑똑히 잘 봐라.
มันจะ
똑똑히 잘 받아라.
สุ่มเสี่ยงนะ ถ้าเขาลง monster ออกมาเยอะๆเนี่ย
지금 이 곳에 나타 나라.몬 스 터를
มันจะไม่ไหวนะ แต่ทันทีที่
특수 소환.
เรามีโอกาสถ้าเราเปิดการ์ดแล้วได้ life point เข้าไปก่อน 200 เลยนะ
차례를 마친다.
เปิดกระเบนแล้วลงไปครับ
자, 공격 해. 내 차례 끝 이다.
กลับมาเป็น turn ของเรานะ
가차 없이 간다.
ลง Legacy of Yata Garasu ลงไปครับเพื่อให้ได้จั่วนะ
내 차례 다. Draw. 타오른 다.
และได้ life point เขาอีก 200 ด้วย
불 타오 른다.
แต่แผนจะเป็นอย่างนั้นไหมดูก่อนนะฮะ เปิดยาตากาลาสูครับได้จั่ว1ใบนะ และได้ life point เขาไป 200 ครับ และเราจั่วขึ้นมาเป็น Trap Hole อีก1ใบนะ และได้ Crackdown มาด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามยังหมอบอยู่นะ ดูว่าตานี้เขาจะรำไหมจะรำไหม โอเค การ์ดเขาเป็น Crimson นะ เปิดมาแล้วครับ เป็น Wandering King แต่ว่าเราเปิดการ์ดครับ Floodgate Trap Hole ทำให้เขาคว่ำไปอีกรอบหนึ่งนะ ส่งมาอีกรอบหนึ่งครับ เป็นมอน2ตัวแล้ว summon ออกมาครับ มาแล้วครับ Synchro Monster นะ Red Rising Dragon นะครับ ใช้พลังพิเศษทันทีเกี่ยวกับการ์ดในสุสานนะ แต่เราไม่สนใจครับ เปิด Floodgate Trap Hole ครับ และได้มาอีก 200 จากพลังพิเศษนะ ฝั่งตรงข้ามไม่ยอมครับ เปิดการ์ดกับดักเช่นเดียวกันนะ มาดูว่า chain รอบนี้ใครจะได้อะไรบ้างนะ ทางเขาครับได้ monster ขึ้นมาจากสุสาน1ตัวนะ ได้มอนขึ้นมาจากสุสาน2ตัวครับ และคว่ำไปแล้วนะ จาก Floodgate Trap Hole ของเรา
내 차례는 끝이다.
เราคว่ำการ์ด Trap Hole ไว้อีก1ใบนะ
배틀이다. 받아라!
และเขาเลือกที่จะตีเราครับ แต่หารู้ไหมว่าการ์ดเราไม่ถูกทำลายจากการ battle นะ แต่เขาเปิดการ์ดเวทมนต์มา1ใบครับ เรียบร้อยฮะ การ์ดเวทมนต์ใบนี้โฟเตเลนชาลีเซ่นะ
내 차례다.
เหมือนเพิ่มพลังแต่ว่าสามารถถูกทำลายได้นะครับ พลังพิเศษหายไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับ จั่วมาคราวนี้ได้ Mimic King และส่ง turn กลับไปครับ โดนตีอีกหนึ่งทีนะ Mimic King flip ครับ และแน่นอนนะ เลือกไปที่ Synchro Monster ของเขาได้พลังพิเศษมา
똑똑히 잘 봐라.
ได้พลังจาก Synchro Monster มานะครับ แล้วต่อด้วยเปิดการ์ด Crackdown ครับ ดึง monster ของฝั่งตรงข้ามเข้ามาอยู่ที่ฝั่งตัวเองนะ และทันทีที่ได้การ์ด monster return ครับ เรียกเขาออกมาครับ Red Rising Dragon ทีนี้ไม่อยู่ฝั่งเรานะ และ Mimic King ไม่รอช้าครับ ตีเข้าไปเลยฮะ ได้มา 1,750 ครับ สลายไปเลยทีเดียว และ Synchro Monster ของเขาตี monster ของเขาเองนะ Wandering King ไปแล้วนะ ทางฝั่งตรงข้ามไม่เหลืออะไรเลยส่ง turn กลับไปครับ ฝั่งตรงข้ามไม่ไหวนะ ส่งการ์ดเวทมนต์ลงมาครับ เป็นการ์ดแบบ continue นะ เรียกการ์ดขึ้นมือเป็นว่าเล่นนะ และดูว่าเขาจะส่งอะไรลงมาครับ Red Sprinter นะ โอ้การ์ดใบนี้สวยทีเดียว artwork ดูดีฮะ แต่ว่าเราเปิด Trap Hole ครับ Chain Reaction ได้ไปก่อน 200 ฮะ และทำลายการ์ดครับ เรียบร้อยฮะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรเหลือนะ
특수 소환. 몬스터 효과
และเขายังส่ง monster ลงมาเรื่อยๆนะ เป็นแก๊ง Crimson Resonator นะ Resonator สุกหลาย ๆ ตัวถูกส่งลงมาเรื่อย ๆ นะครับ แต่ turn กลับมาที่เรานะครับ ส่ง Dust Tornado ลงไปฮะ หมายมั่นจะทำลายการ์ดฝั่งเขานะ ไอ้ที่เป็นการ์ด continue นะ ไม่รอช้าครับ Synchro Monster ของเขาตี monster ของเขาเองนะ แล้วเขาก็เปิดการ์ดมาครับ Fiendish Golem นะ
이 정도로
โอ้โห
드로 지 속 마법 발동.
เขาทำลายมิมิคิงไปฮะ ตอนนี้เรามีการ์ดตีได้แค่ตัวเดียวนะ ไม่รอช้าครับ เราเปิด Dust Tornado ตามแผนที่วางไว้ครับ
풍래왕 와일드 와 인드의 몬스터 효과
สลายไปแล้วครับการ์ดเวทมนต์สลายไปแล้วนะ
나와라. 몬스터를 특 수 똑똑히
มาฮะ เขายังส่งมอนลงมาเรื่อยๆนะ หมายจะกันเราไว้นะ
와 라
ดูจากแผนแล้วเขาน่าจะให้เราจั่วจนไม่มีการ์ดนะแล้วจะแพ้ไปได้ด้วยตัวเองนะฮะ
레드 스프린 터 붉 은 영이여 악마를 불러 깨워 길을 비추어 라. 싱
แต่เขายังรำต่อเนื่องแล้วส่ง Red Rising Dragon ออกมาครับ
레드 라이징 드래곤 의 몬스 터 효과 똑똑히 보도록. 몬스터를
และยังส่งมอนเพิ่มมาอีกนะ
특수 소환. 풍래왕 와일드 와인드의 몬스터 효과
และไม่หยุดฮะ ส่งขึ้นมืออีกหนึ่งตัว
튜너 몬 스터
มาดูว่า turn นี้เขาจะจบที่กี่ตัวนะ
싱 크론 레조네이터
ส่งลงมาอีกหนึ่งตัวครับฝั่งตรงข้ามมีมอนถึง 3ตัวนะ
덤벼라. 몬 스 터를 싱크로 소 환.
และ summon ออกมาแล้วครับ monster ที่พลังสูงกว่าที่เรามีอยู่นะ
엎어둔
ไม่ชะลอช้าครับ เปิดคาม่าคัทฮะเอาไว้แบนนะ ยอมทิ้ง
카드를 덮어두겠다.
มิมิคิงนะ แล้วแบนการ์ดออกไปเลยนะ
제가틀러스에게 지옥 을 안 겨주다 니
มิมิคิงกลับมาครับ แต่คราวนี้ไม่มีพลังพิเศษแล้วต้องใช้ตีทั้งที่มีนะ
차례 를 마치 겠다. 이 순 간 엎어둔 카드를 열기
พลังเท่าที่มีตีเข้าไปชนะนะ
싱 크론 레조 네이터의 몬스터 효과
ทำลายวัดการ์ดฝั่งตรงข้ามได้ครับ และยังไงต่อครับตอนนี้ตีเข้าไปด้วย monster ของเขาเองฮะ
승 리는 쟁취하 는
ฝั่งตรงข้ามโล่งแล้วนะ โล่งแล้วนะ
마법 카드 콜 레조네이터를 발동.
เขายังส่งการ์ดลงมาเป็นการ์ดเวทมนต์อีกหนึ่งใบนะ เรียกการ์ดขึ้นมือครับ
몬스터 효과 발 동.
แล้วดูเขาจะส่งอะไรลงมาบนสนามนะ
덤벼라. 몬 스터를 특수 소 환.
เขาส่ง
몬 스터를 덮어두겠다.
Crimson Resonator ลงมานะครับ
이 제가 틀 러스에 게 지옥을 안겨주다니
และการ์ดหมอกการ์ดไว้อีกหนึ่งใบนะ
차례를 마치 겠다.
เท่ากับจะกันเราไว้ให้ได้นะ life point 650 นี้ตียากเหลือเกินนะครับ ตียากเหลือเกิน มาครับ
이 정도로
ตีเขาให้หมดไปฮะ
마법 카드
แต่เขาก็ยังไม่ยอมนะส่งการ์ด
콜 레조네 이터를 발동.
เวทมนต์ลงมา เรียก Crimson ขึ้นไปอีกนะ
몬스터 효과 발 덤벼라.
แล้วดูครับว่า turn นี้เขาจะส่งลงมาได้กี่ตัวฮะ
몬스터 를 특 수 소환. 몬 스터를 이 제가 틀러 스에게 지옥을 안겨주다니
หนึ่งตัวครับ สองตัวครับ และโยน turn กลับมาฮะ
차례 를 마치겠다.
โอเค เราได้ Fallen Shield ลงมาครับ แล้วตีต่อไปเหมือนเดิมครับ ไม่ละความพยายามนะ Synchro monster ของเขานี่ใช้ดีเหลือเกินนะ
승리는
ใช้ดีเหลือเกิน
쟁 취하는 드로우. 카드를 덮어 이 제가
โอเค เขาลงการ์ดเวทมนต์ไว้2ใบฮะ
차례를 마치겠다.
แต่สถานการณ์นี้ไม่กลัวอะไรแล้วครับ ตีไปก่อนครับ450 และ 2,001 ได้ไหมได้ครับ จบเกมนะ Deck anti สายลำนี่ได้ผลนะ
나
ไม่รอช้าไป test กันต่อนะ ดูว่า deck นี้มันจะได้ผลสักแค่ไหนนะ เจอกับตัวละครอะไรไม่รู้นะ มา แต่ตอนนี้รู้สึกขึ้นเหลือเกินครับ ขึ้นเหลือเกิน deck ต้านสายลำครับ จะใช้ได้ไหมมาดูกันครับ
보고 싶으면 보 도록 해라.
จั่วการ์ดบนมือขึ้นมานะ เป็นตรงฝั่งตรงข้ามที่ได้เริ่มก่อนนะอโรมาจา2ใบคามาคัต1ใบและ
나의 압도 적인
เป็นแอนดิสันแท็บโฮอีก1ใบนะ มาดูว่าจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ กับ deck ต้านลำครั้งนี้ เขาเปิดเกมมาด้วยการส่งการ์ดเวทมนต์ลงมาครับ เป็นการ์ด continue นะ แล้วหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบแล้วส่ง Galaxy Soldier ลงมาฮะ พลังโจมตี 2,000 นะ แต่ลงมาใน Defense Position ครับ แล้วยังไงต่อส่ง Galaxy Knight ลงมานะ monster 8 ดาวนะ พลังโจมตี 2,800 และเรียก summon ออกมาอีกหนึ่งตัวฮะ Galaxy Eye Proton นะ แล้วไม่รอช้าฮะ เรียก XYZ Monster ออกมาครับ นี่คือ rank 8 Galaxy Eye Shipper Dragon นะ โอ้โห น่ากลัวจริงๆฮะ พลังโจมตี 3,000 และเขายังไม่หยุดแค่นั้นนะ ยัง summon ต่อนะ กลายเป็น rank 9 นะ Galaxy Eye Shipper Blade Dragon ฮะ โอ้โห นี่มันสายลำที่แท้ true ฮะ การ์ดเราจะต้านไหวไหมฮะ
Turn end다.
จบ turn เขาโยน turn กลับมาครับ ลงไปก่อนเลย Evocation Dice ครับ และตามด้วย Karma Cut แล้วหมอบ Aroma Jar ไว้ step basic ฮะ ส่ง turn กลับไปฮะ ไม่รอช้าครับ แล้วเปิด Evocation Dice ครับ เด้งมันกลับไปไปไหม มาดูว่าไปไหมไปนะฮะ เรียบร้อยนะลำต้องนานนะ โทษปี่โทษกลองเลยทีเดียว
갤럭시 나이트의 효과를
Karma Cut ไม่รอช้าครับ ยอมทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะ ทิ้งไปเลยครับ Allison Trap Hole และแบนการ์ด Galaxy Knight ไปเลยฮะ เขาไม่ไหวนะ เลื่อน position ของ Galaxy Soldier มาอยู่ใน position ตรงตีนะ เราหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบครับ เป็น Floodgate Trap Hole และลง Aroma Jar ไปอีกหนึ่งใบฮะ เปิดแล้วครับ Floodgate Trap Hole เมื่อฝั่งตรงข้ามส่งมอนลงมานะ คว่ำไปเลยครับ และเขาไม่ไหวก็ส่งการ์ดกลับมาส่ง turn กลับมาที่เรานะ แล้วเราปล่อยไปอีกหนึ่งใบครับ Bottomless Trap Hole หมอบไว้ โอเค Mimicking ลงไปอีกหนึ่งตัวฮะ หมายมั่นจะเอาพลัง 2,000 ของเขามาให้ได้
이 녀석의 턴이다.
Turn กลับไปไม่เล่นนะ ส่ง turn กลับมาฮะหมอบการ์ดหนึ่งใบเป็น Legacy of Yagarasu นะ และได้พลังตามที่ต้องการนะครับ ตี monster ที่หมอบไว้เรียบร้อยฮะ
Draw. 나와라.
Monster ฝั่งเขาไม่เหลือแล้วนะ แต่ใน turn เขาก็ส่งมาอีกตึงตัวฮะ แต่เราเปิดยาตากราสุครับ ได้มา 200 ฮะ ได้การ์ดขึ้นบนมืออีกหนึ่งใบครับ
나와라 갤럭시 프리스트.
แต่เขาเรียกมอนออกมา 2 ตัวนะ และ summon ทันทีมาดูว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ
등장하라 휘강용 포톤
โอ้โห XYZ ประจันหน้ากับ Mimicking เลยทีเดียว แต่ไม่รอช้าครับ Bottomless Trap Hole ทำงานฮะ กระจายครับ ไม่เหลืออะไรนะ ฝั่งตรงข้ามไม่เหลือมอนแล้วนะ โอเค Trap Hole ยังอยู่ครับ ส่งลงไปฮะ เปิด Aroma Jar ครับ เปิดแม่งสองใบเลยนะตอนนี้ พร้อมตีสุดๆฮะ ตีไปก่อน 500 นะ ได้ไหม ได้นะฮะ500ได้ การ์ดเวทมนต์ที่วางไว้กับดักไม่ได้ทำอะไรเลยนะ และยอมแพ้ไปเลยครับตานี้ มาต่อกันอีกสักตาครับใน KC ครับนะ เราเตรียม deck anti สายรำออกมาเพื่อลองใช้ดูนะฮะว่าเราจะต่อต้านสายรำได้ขนาดไหนฮะฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าชนะอีกครั้งเขาจะชนะ 3 ครั้งติดนะ มาดูกันครับ
그렇다면 바라는 대로 지옥으로 보내주겠어.
การ์ดบนมือเรานะ
나의 턴.
basic นะ
몬스터 효과 발 동.
Floodgate Trap Hole ครับ Forest Shield แล้วก็ Crackdown นะ
나오너라!
ฝั่งตรงข้ามมาถึงเริ่มแล้วฮะ ส่งการ์ดเข้าไปในสุสานนะ และเรียกจอมเวทมนต์ดำออกมาครับ
전력을 다하지 않으면 금방 승 부가 나게 될 거야.
โอ้โหเป็น Dark Magician ที่ไม่ใช่อวตารยามิยูกินะ มาดูว่าเราจะรับมือไหวไหม เริ่มต้นจากลง Aroma Jar ครับ หมอบการ์ดไว้ 3 ใบนะ Floodgate Trap Hole ครับ Forest Shield แล้วก็ Crackdown นะ โดนตีไปแล้วฮะ Aroma Jar โดนตีไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ
몬스터를
ทันทีที่เห็นว่าโจมตีไม่ได้นะ เขาเปลี่ยนตัวเลยนะ และส่งลงมาอีกทีแล้วระเบิดไปแล้วครับ Aroma Jar ของเรา
자,
ไม่ไหวเหมือนกันครับ เปิด Crackdown ดึงมาเลยครับ ฝั่งตรงข้ามไม่เหลือมอนแล้ว แล้วเขาส่ง turn กลับมาครับ ส่ง Aroma Jar ลงไปอีกทีนึงนะ
나의 턴이다.
โอเค แล้วโยน turn กลับไปครับ เขาไม่มีมอนนะ เขาไม่มีมอนนะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อครับ มาดูฮะ จะรำไหม จะรำไหม ไม่รำแล้วส่ง turn กลับมาทันทีครับ เปิด Aroma Jar 500 ก็เอาตีไปก่อนนะ ตีไปก่อน
나와라!
โอเค มาแล้วครับ Dark Magician แล้วเปิดไปทันทีครับ Floodgate Trap Hole
차례는 끝이다.
End phase ทีไรคือได้ 500 เพิ่มเข้ามาเป็นใน life point นะ
몬스터 효과
자,
และได้อีกทีหนึ่งครับใน turn ของเรา
금방 승부가 나게 될 거야.
โอเค ลง Magic Jammer ไปกันนะ ฝั่งตรงข้ามมีมอนกันอยู่ตัวเดียวนะ
나의 턴이다.
เขาจบ turn มาดื้อๆครับ
몬스터를 덮어둔다. 배틀!
어설프군.
และเลือก battle ในขณะที่ตัวเอง
난
หมอบการ์ดไว้ 2 ใบนะ มาส่ง turn กลับมาครับ
몬스터 효과 발동.
ไม่มี monster ครับ แต่ว่าได้พลัง
나의 턴이다.
life point เพิ่มมาจาก Aroma Jar นะ
패에서 지속 마법 발동.
จังหวะนี้ถ่วงกันไปเรื่อยๆฮะ แต่เขาลงการ์ดที่เราแพ้มาแล้วนะ Dark Magical Circle ครับ แต่ไม่กลัวเพราะเรามี Magic Jammer นะ ยอมทิ้งการ์ดไปเลย 1 ใบฮะทำลายไปเลยครับ
자,
แต่เขาไม่รอช้านะ summon monster ลงมาครับ บูชายัญไป 2 ตัวได้ Dark Magical ลงมา และใช้ โอ้โห การ์ดเวทมนต์ของ Dark Magician ครับทำลายการ์ดเวทมนต์เราไปหมดเลยนะ
난 턴을 끝내겠 다.
และเป็น Ebon Evasion Magician นะ
뒤집어 놓겠다.
Monster XYZ ที่เป็น Dark Magician อีกหนึ่งเวอร์ชันครับ เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ลงคว่ำไปก่อน Floodgate Trap Hole กับ
자,
Bottomless Trap Hole ครับ แล้วมี Mimic King รออยู่นะ โยน turn กลับไปฝั่งตรงข้ามครับ กลายเป็น
패에서
เขาส่ง Dark Magician Girl ลงมานะ แล้วเขาส่งการ์ดเวทมนต์ลงมาอีกหนึ่งใบนะ มาดูว่าตัวที่เขาเรียกออกมาเป็นตัวอะไรฮะ Quintet Magician นะ ดูพลังซะก่อน แต่เราเปิดการ์ดครับ Bottomless Trap Hole
간 다.
ได้ไปก่อนอีก 200 ครับ
배틀 사라져 라!
แล้วมาดูว่าผลลัพธ์ได้ไหมไม่ได้นะ
몬스터로 공격!
어설프군.
เขาตีมิมิคิงฮะมิมิคิงไม่ตายแต่ก็เรียกพลังจากเขาไม่ได้นะ
넌 함 정에 빠졌 다. 몬 스터 효 과 발동!
난
อโรมาจาเติมให้เราอีก 500 ครับทำหน้าที่ได้ดี
턴을 끝내 겠다.
이제 부터 Draw!
จริงๆมาครับได้มิมิคิงมาอีกหนึ่งใบนะ
몬 스터 효과 내 차례는 끝이다.
간 다!
จบ turn ฮะไม่ส่งอะไรลงไปนะส่งไปที่เขาครับ
나의 턴 Draw!
เขาจั่วขึ้นมา
몬 스터 효과 발동!
Illusion Chaos อยู่บนมือนะ และมี Magician Rod อีกหนึ่งใบครับ มาดูเขาว่าจะเอายังไงต่อครับงานนี้
보여주 겠어! 몬스터 효과 발 동!
ส่ง Magician Rod ลงมานะ และเขาได้ Dark Magical Circle อีกหนึ่งใบฮะ
해 서 지속 마법 발동!
โอ้โห และเราไม่มีการ์ดแก้เขาแล้วนะ เราไม่มีการ์ดแก้เขาแล้วนะ
해서 속공 마법 발 동!
โอ้โห และต่อด้วย
속공 마법 발 동!
โซซอแวนนะ
카드를 덮어둔다.
어설프군. 몬스터 효 간다!
자, 전 력을 다 하지 않으면 금 방 승부 가 나게 될 거야.
โอเคจังหวะนี้เขาหมอบการ์ดไว้อีกหนึ่งใบครับ
턴 시시로
และเราทำได้แค่
나와라!
ลง Floodgate Trap Hole ไปป้องกันไว้ครับ
몬 스터를 특수 소환!
และเขาเรียกมาอีกแล้วครับ Dark Magician อีกหนึ่งตัวนะ
난 지속 마법 발동!
และพลังพิเศษของการ์ดที่เขาวางไว้ทำงานครับ
나의 턴 이다.
หายไปแล้วครับ อโรมาจาโดนแบนไปแล้วนะ
난 턴 을 끝내겠다.
เหลือแค่มิมิคิงยืนโดดเดี่ยวเดียวดายนะ แต่ไม่ใช่ในท้องเลยครับ
내 차례는 끝이다.
ส่งมิมิคิงไปอีกหนึ่งตัวนะ
나의 턴이다.
ช่วยๆกันนะฮะ
배틀 이 다! 간다!
넌 함정에
และเปิดจังหวะนี้เปิดยาตะกาลาสุที่ลงไว้ครับ ได้การ์ดมาอีกหนึ่งใบเป็นมิมิคิงเช่นเดียวกันนะ
똑똑히 잘 봐라.
พลังพิเศษมิมิคิงทำงานนะ
자,
ดูว่าจะใช้ได้ไหมฮะทำลายได้ไหม
전력을 다하지 않으면 금방 승부가 나게 될 거야.
ไม่ได้นะ แล้วไม่ได้พลังอะไรเลยฮะ ได้แค่ยืนกันครับ
엎어두겠어. 내 차례는 끝이다.
나의 턴이다.
กระเบนเรามาแล้วนะ ส่งลงไปหมอบไว้ก่อนนะ
해서 의식 마법 발사! 의식 소환!
และเขาทำพิธีบูชายันออกมาครับ ออกมาเป็น Black Luster นะ
함정에 빠졌.
พลังโจมตี 3,000 นะ แต่เราเปิด Floodgate Trap Hole ไป
함 정 발동!
และเขาก็ใช้ Eternal Soul เหมือนกันฮะ
보 여주 겠 어! 몬 스터 지 속 마법 발 동!
เรียก Dark Magician ออกมาอีกแล้วนะเยอะแยะไปหมดนะ แต่ไอ้ Black Luster โดนหมอบไปแล้วครับ จังหวะนี้ Ambient Stun Grey ออกมาครับ กระเบนของเรานะ
뭔 가 방법
ก็โดนทำลายเหมือนกันฮะแต่เปิดมาไว้เพื่อ
Turn end다!
카드를 뒤집어 놓
ให้ได้ life point ฝั่งตรงข้าม
모 든 건 계산했던 대 로야.
200 นะ
Draw!
มาครับ Evocation ได้มา เด้ง monster กลับคืนครับ แน่นอนว่าต้องเป็น monster พลังสูงสุดนะหายไปแล้วฮะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือ
모든 수단을 동 원해서 공격 하는 게 좋을 거 야.
3 เราเหลือ 2 นะ
턴을 마치겠어.
ส่งมิมิคิงลงไปอีก 1 ตัวครับหมอบการ์ดอีก
모든 건 계산 했던 대 로야.
1 ใบ
Draw! 뭔가 방법이.
이제
เป็น Trap Hole อีกตัวหนึ่งนะฮะ
Turn end다.
เขาไม่ทำอะไรส่ง turn กลับมาครับ เปิดมิมิคิงนะ
발동!
เลือกทำลายฝั่งตรงข้ามครับ ได้พลังมาแล้ว 3,450 และตีไปที่ Magician Rod เรียบร้อยครับ Deck Anti สายรำชนะนะฮะ
난
ไม่น่าเชื่อนะ โอ้โห